มิว-กลัฟรับพลังกอดแต่เช้า ทำแฮชแท็ก HugYouMewGulf พุ่งติดเทรนด์แฟนคลับสองหนุ่มมิวศุภศิษฏ์และกลัฟคณาวุฒิมาตามนัดทุกเช้า ล่าสุดวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา ส่งพลังรักพลังกอดให้สองหนุ่มผ่านแฮชแท็ก HugYouMewGulf ฮอตติดเทรนด์ มาตามเวลาเป็นประจำทุกสัปดาห์สำหรับแฟนคลับที่น่ารักของสองหนุ่มมิว-กลัฟ ที่ทุกวันพฤหัสบดีจะส่งกำลังใจดีๆผ่านคำบอกรัก คำคิดถึงโมเมนต์ดีๆ พร้อมติดแฮชแท็กต่างๆที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป สัปดาห์นี้ก็เช่นกัน แฟนๆร่วมพลังติดแฮชแท็ก HugYouMewGulf ทำให้ติดเทรนด์ Twitter ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา เห็นภาพและโมเมนต์เก่าๆแล้วคิดถึงจริงๆ ส่วนสองหนุ่มมิวและกลัฟได้รับพลังเยอะขนาดนี้ มีแรงทำงานดีๆ มอบความสุขให้แฟนๆต่อแน่นอน